เอาน้ำใส่ข้าวพี่น้อง พอใส่ข้าวแล้ว ใส่แล้วก็สิใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ ซั่นแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ข้าวกำลังต้องการอยากกินน้ำ กำลังเขียว โอ้ พุ้นน่ะ กำลังยกมือโยกโยกโยกอยู่ว่าซั่นว่าน้ำเข้าไป เพิ่นดีใจหลาย ไปดอก น้ำคลองก็ไหลมา สะดวกสบายอยู่ดอก คันมันมา คันมื้อใดบ่มาติ พากันขว้างแต่น้ำ เดี๋ยว มันก็สิไหลไปเรื่อยๆ ข้าวน้อยได้กินปุ๋ยก็สิซัดตรงตรงขึ้นตั๊ว พุ้น ไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆ อยู่หนทางมันบ่ไกล <coughs> แล้ว มันก็อยากกินน้ำโดนแล้วละ เป็นเดือนแล้ว มานี่ก็สิได้กินน้ำแล้ว อิ่มแล้วก็สิกินปุ๋ย คันได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิฮอดเดือนที่ 2 ก็เริ่มท้องเริ่มมานซั่นตั๊วล่ะ พวกน้ำตวนตาด พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำตวนตาด จาดจาดจาดอยู่พุ้น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง